ละม้วนครับวันนี้ unbox อีกแล้ว นี่อยู่ที่ Leica นะครับพอดีว่าทาง Leica โทรมาว่ามีเลนส์เข้ามาใหม่ตัวหนึ่งสั่งเอาไว้ วันนี้ก็เลยจะมารับลูกชายตัวใหม่กลับบ้านเดี๋ยวเข้าไปดูว่าวันนี้จะซื้ออะไรอีกเท่าไหร่อย่าบอกเมียเดี๋ยวเมียรู้ราคา กูโดนฆ่าอีก ไปบ๊ายบาย กล่องใหญ่มากเลยฮะ
ใช่ครับ
กล่องเท่าซาฟารีเลยอะ
ครับ
Noctilux ครับ 75 ในถุงมันมีอะไรบ้างครับพี่ในกล่อง อ๋อ อันนี้คือ
ก็จะมีตัว
ขา
ใช่ครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตัว cap แบบหนีบ
และฟิลเตอร์มันคือ
ตัวนี้จะเป็น67ครับ
เฉียบ ได้เวลาวันละม้วนครับ ลองของใหม่ เอาพาม
พาม
เรียบร้อย M10 เมาส์กับ 75 น็อก 1.25
ช่วงนี้ไม่ใช่วันละม้วนครับวันละตัว
วันละชิ้น
แม่งซื้อกล้องใหม่ทุกวันวันละชิ้นเลยอ่าฮะ
วัน วันละชิ้น เดี๋ยวไปลองดูก่อนว่าระหว่างเมาส์กับดิจิตอลกับเมาส์กับฟิล์มเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดู
โอเค แต่ว่าผมขอ mouth to mouth กับน้องกันแล้วกันนะ
พาม
ไม่ได้ นี่นะครับมาอีกแล้วครับน้องเบลเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะครับ
เฮ้ย speed แม่งไม่ได้ว่ะก่อน
ISO 800ยัง
800แล้วเรามัน auto อยู่แล้ว M7 อะกรอบในใช่ป่ะ
กรอบในครับ
โอ้โหเบลครับ คือถ้ามันไม่เข้าอย่าว่าพี่นะ
หมายถึงโฟกัสไม่เข้า โอเคครับ
เฉียบมากหนึ่งสอง มันจะไปวัดแสงตรงไฟเมื่อกี้โอเคหนึ่งสอง บ้าบอ กูว่าแม่งหลุดยับ แม่ง โฟกัสยากสัตว์อ่ะ ความรู้สึกมันแบบยากอ่ะ หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับ หนึ่งสอง ครับหนึ่งสอง อันนี้ค่ะนั่งบนโต๊ะแถบนี้นะครับให้ตรงเนี่ยคานเนี่ย โอเคครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคครับหนึ่งสอง โอเคหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สอง อย่างเฉียบ โอเคหนึ่งสอง ครับหนึ่งสอง สไปเดอร์แมนเหรอ ยิงต้องถอยก่อนป่ะถอยไปถอยอีกไฟห้องน้ำ เดโดแม่บ้านเหรอ แม่บ้านคนใหม่ โอเคครับ1 2 1 2อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับโอเค2หมดสัตว์หมดหมดหมด